ทำไมต้องมีขาตั้งกล้องตัวนี้นะครับ ดูขาตั้งกล้องนะครับนี่ดูขาตั้งกล้องตัวนี้นะครับ มันเอาไว้ถ่ายนะครับ ถ่ายการแบบเราทำทุกอย่างอยู่คนเดียว นี่ตอนนี้ผมจะถ่ายคลิปวิดีโอแบบช็อตช็อตช็อตนะครับ เริ่มจากอยู่ในรถก่อน ช็อตนี้จะทำอะไรบ้างก็คือกดดับเครื่องแล้วก็เปิดประตู พอเปิดประตูปุ๊บผมก็ต้องหยุด แล้วก็ไปวางไว้ ตรงนี้นะครับ ผมมาวางไว้ตรงนี้ แล้วเดี๋ยวผมปิดประตูอีกทีนึง แล้วก็เปิดประตูเข้ามาใหม่ อย่างนี้นะครับ แล้วก็เดินผ่านไป เดินผ่านไปเสร็จ เฮ้ย ผมก็ไปต่อ อันนี้ถ่ายตอนถอดรองเท้า ถ่ายตอนถอดรองเท้า มาเดินเข้า เดี๋ยวนี้ปิดประตูก่อนลืมปิดประตู เดี๋ยวถ่ายไหม 3 2 1อันนี้ก็ต้องเอาไปข้างใน เหนื่อยจริงๆ หาช็อตแบบนี้ เอาไว้ข้างใน นี่ก็ต้องวางตรงนี้นะครับ ปึ้งเรียบร้อยเรา แล้วก็เข้าไปห้องประชุม ไปห้องประชุม ทีนี้เข้าห้องประชุม เหนื่อยมาก ห้องประชุม เราก็มาถ่ายข้างบนนี้ครับ นี่กดปึ๊บปึ๊บปึ๊บถ่ายตอนเลย ตอนเข้าห้องประชุมนะครับ แล้วก็นั่ง พอนั่งเสร็จจะรีวิวหนังสือก็ไปหยิบมานะครับ บทที่ 4 ไม่มีใครประสบความสำเร็จได้โดยที่ไม่เคยล้มเหลว จงภูมิใจในทุกความผิดพลาด เรียบร้อยนะครับ ทุกอย่างขาตั้งกล้องตัวนี้นะครับ ใครสนใจก็กดตะกร้าด้านล่างได้เลยนะครับ